ก็สวัสดีครับอยู่กับผมเก้า Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะเล่น อาร์ โอ วี ผมจะเล่น อาร์ โอ วี นะครับผมผมอาจจะไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากผมวันนี้ผมจะเล่นมาเล่นกับน้องผมนะต้องใช้เวลาสูงสุดนะผมจะแบบอย่างรวดเร็วนะผม ทำแบบเร็วๆนะผมจะเล่น สามสามนะผมผมจะเล่นแบบอย่างรวดเร็วนะทุกคนผมอาจจะพูดผมจะพูดเร็วๆนะทุกคนนะครับผม
ไปนะ ไปนะ
อ๋อผม
เนี่ยผมเด็กกระโปรงนะครับผมก็จะมาเล่น
มามามาสามสาม
ช่องบูเดมอนนะก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะตอนนี้ยังไม่ดังนะครับก็ดูชื่อก็คนอื่นนะมันไม่ก๊อปหรอกจริงๆอ่ะ
ตอนนี้ผมก็ตอนนี้ก็มาแล้วครับผม มึงไม่ต้องพูดกูพูดเองได้ปะอันนี้ขอทุกคนนะถ้ามีคำหยาบขออภัยด้วยนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วย
ถ้ามีคำหยาบก็
เพราะมีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับทุกคน นะครับผมตอนนี้เข้าเกมมายังครับทุกคน สามารถเล่นได้นะครับทุกคน อ่าผมยังลืมบอกอย่างนะผมยังลืมบอกอีกอย่างนึงครับผมโกแพทไดมอนด์สามารถเล่นกับผมได้นะครับใน อาร์ วี แต่บางครั้งจะเป็นกราฟที่ไฟที่ผมจะมารีวิวนะครับผม ครับเข้ามาครับผม เข้ามาครับเข้ามาครับ เข้ามาสิครับ เร็วๆครับ
เลย
ไม่ขึ้นเลยเหรอครับนั่นไม่ไม่ขึ้นจริงเหรอครับไม่เนี่ยเหรอครับไม่ขึ้น
ไม่เกี่ยวนะคุณอ่ะ
อ่าผมตอนนี้ก็เข้ามาเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นอย่างเป็นบุตรธรรมนะครับทุกคน เขาอาจจะกากสักนิดนึงนะครับผม เขาเรียกว่าเรียกว่าไก่ได้เลยครับผม อ่าผมผมจะ
ปลาอาฟริกาได้สามตัว
ก็ผมจะสนับ
ใจใบอ่ะ
ผมจะสนับสนุนเขานะครับผมผมจะสนับสนุนเขา
เฮ้ยเร็วๆนี่มันหมดละ
สามสามตอนนี้ก็สามสามไปแล้วผมอย่า
โอ้ my god
อย่าไปกลัวกดไปเลย
ไม่ต้องกลัวฮะไม่ต้องกลัวใช้ไบก็ได้
กดเตรียมพร้อมดิเฮ้ย
ใช้ไบก็ได้เว้ย
อ่าจากฝั่งนั้นเขากดเป็นที่เรียบร้อยผม เขาคิดเขาจะท้าผมแบบเร็วมากงั้นเหรอออนฮัท จะเร็วมากข้าม
นะฮะใช้ไบก็ได้ฮะ มาแล้วโอ้
ไม้ไม้ไม้เปลี่ยนสเปลดิไม้เปลี่ยนสเปลดิครับไม้เปลี่ยนสเปลสเปลสเปลเป็นฟิกเกอร์
เกิล
ฟิกเกอร์ไม่ต้องเอาละเอาเป็นฮิว แต่ execute ดีกว่า execute แรงแต่ execute แรงนะทุกคน ไม่ในแผ่นนี้จะเป็น execute ก็ได้ แต่เรื่องมาป่านี่จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไม่เวิร์กด้วย แต่ผมเลยต้องเล่นตัวใหม่ลิกเออลิกเตอร์ ปุ๊บ ป่าปั๊บ ใช่ครับลิกเตอร์ป่า ทุกคนน่าจะรู้กดเลยยืนยันเลยโต้กดยืนยัน มาครับผมตอนนี้ผมจะใช้ลิกเตอร์ป่านะครับผม ลิกเตอร์ป่าส่วนน้องผม
เตอร์ตัวนี้ใช่ปะ
ลิกเตอร์ตัวแรกใช่
ตัวแรก
ไปเลย ตอนนี้ผมก็จะใช้เซต item ดูไหนนะ เอ่อ item ไหนดีอ่ะเริ่มเกมมาแล้วผมก็ไม่เป็นไร มาแล้วฝั่งนู้นต้องเอามาหลอดป่า ฉีลาวิวฟัง
พี่กำชื่อใจห่าว
อ่าทำไม มีปัญหาอะไรป่ะ
ไม่มี
เออไม่มีก็ต้อง
เฉยๆก็ถามเฉยๆอ่ะ
เงียบปากไปนะครับ ตอนนี้ครับผมก็ตอนนี้กำลังโหลดเข้าเกมอย่างรวดเร็วครับผมกูสายใช้เน็ตบ้านยังโหลดช้าขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ไม่คุ้มเลยดูดิทุกคน เขาเป็นอะไรของเขาอะเดี๋ยวกันปะเดี๋ยวต่อยฟันหลวงเลย
กันป่า
ใครมา เออ พี่พี่เขาบอกเข้าห้องแล้วใช่ปะ
จะออกมาไม่รู้อะแต่ว่าเขาบอกมา
อ๋อเข้าห้องจริงครับ อ่าตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มเกมผมเริ่มเกมมันอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะผม ดูว่าตอนนู้นเขาก็เริ่มเกมมาแล้วเราต้องเอาจริงกันหน่อย ซื้อเทมป่าซื้อปุ๊บซื้อปุ๊บจัดซื้อของ มาลิกเตอร์ลิกเตอร์ป่าไปเลนกลางไปกลางเลยฉีมาฉีมา ฉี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 มาเอาหาไปละที่อาจจะชนะเลยก็ได้
เออมามามา เออ
เอายิงเร็วยิงสวยมา
เออเออเออ เออเออ
ผมผมไม่ได้เล่นนะครับผมเนาะเล่นนะครับผมไม่ได้เล่น
ใช่นะผมก็กากนะเออบอกแล้วไก่
ผมเล่นลิกเตอร์นะผมผมเล่นลิกเตอร์นะผมบอกกันแล้วนะทุกคนไม่เชื่อผมก็
บอกแล้วผมไก่
ก็
ไก่ก็ป๊อกก็ป๊อก
แต่เขาก็ไม่เคยอะไรเลยเขาไม่ยอมฝึกเลยครับตอนนี้ผมโดนสามตัวครับลุมลุมผมนะครับผมทุกคนก็ไม่มาช่วยผมนะทุกคนดูดิครับผมโดนแย่งมามานาครับทุกคน
ตืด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 
เอาวะยังไงยังไงเอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ยเกือบตาย
ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด ตืด
มันน่าจะเป็นเกาะอยู่
ตืดอุ้ยปลาจาจะเก้าปลาจาปลาจาปลาจาหนีเขาป้อมเล่า
รับอยู่ ไปเลยไปเลยไปเลย ต้อมตับอ้ำไปหนึ่ง
เกือบตาย
สวยตอนนี้มานานแล้ว
อืม ดีนะไม่ตาย
ป๊อปป๊อป
ตายไปละ
จ่อย่อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพระเจ้ามันอยู่แล้วเจ้า อะไรอ่ะ นี่อันแน่ไม่ให้ฟาร์มเลย วันเวลสี่แล้วเขาน่าจะเริ่มเอาเรื่อยๆ เขาป่ามาหรือเขาป่ามามันนั่นมาหลอด โทรไปแล้วก็ไม่ต่อ ไม่คุ้มเลย เดี๋ยวมาโทรตอนเล่นเกมแล้วกันมาหลอดมาหลอดอยู่ในป่ามาหลอดอยู่ในพุ่ม รับผมมา อย่างนี้คุ้มอย่างนี้คุ้ม
เดี๋ยวผมไปไปอืออือ
อย่างนี้คุ้มเลยอย่างนี้คุ้มเลยอย่างนี้คุ้มเลย คุ้มตามวางแผนคุ้มตามวางแผน
ปลาจ้า
สวยไปสวย สวยไปสวย สวยไปสวยเอาต่อต่อ
ขอโทษนะฮะกากเกินไป
เอื้อตายไปด้วยครับผม
กากเกินไปที่จะสู้ใครได้
เออสวยไปสวยไปดี รวม
อีปลาจ้าปลา
อืม เริ่มไม่ไหวมันละเริ่มไม่ไหวแล้วทุกคนทุกคนเริ่มซีเรียสกันละ ยังไม่ได้ทางเราเลยอ่ะยังไม่ได้ทางเราเลยทุกคนโอ้โหเขามังกรแล้วอ่ะ ของเรายังแบบอ่อนดอยอยู่ใช่อ่อนดอยมากเรายังกากกันอยู่ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
อือ
ปุ๊บมามาตัวนี้มาตัวนี้มา
อือ อืออือ
เอาดูฉีนี่มาดูฉีนี่
อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอือ
กว่าเจ็บกว่าเจ็บกว่าอะไรมาละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาดิขาเอาดิขาไม่ได้เจ็บอะไรอยู่แล้วผมรวดเร็วเป็น โตหลบโตหลบโตหลบเอามัน อืมเอาเอาเรื่องนะ
นั่งกับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้มาหรอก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 อุ้ยเออ
เอามัน
เหี้ยจะผายวายวอด
โอ้ มาแล้ว
ผายวายวอดเอื้อเอื้อเอื้อ
มาแล้ว เอือเอือติด
เย็ด โอเคตอนนี้เราก็เสียไปป้อม ก็จะบุกกันแล้ว
เราได้ลงลงได้ อี พี สามแล้วเนี่ย
เออเอาเหี้ยเข้าป้อมเอา เอา
ครับผมมาครับจบเกม
ฝั่งมันก็เป็นชายนะ
บกมือ
ไม่เป็นไรฮะ แพ้ไม่เป็นไรแก้มือได้
อืมแก้มือได้ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี ห้ากันดีกว่าครับทุกคน คลิปอาจจะไม่ค่อยคลิปไม่สั้นก็บ้าแล้วครับผมเจ็ดนาทีกว่านู่น ดูดิครับทุกคนเจ็ดนาทีกว่า ไม่เชื่อดูดิ
มันก็สั้นอยู่นะ
ไม่สั้นบ้าอยู่แล้วยาวชิบหายเลยเจ็ดนาทีเนี่ย
มันก็นั่นอยู่ โตแป๊บเดียวปาไปตั้งยี่สิบแปดนาทีก็ถ่ายคลิปอะ
ก็มันสมัครหมายเลขไปแล้วนี่นะคุณยังไม่ได้สมัครหมายเลขเลยเข้าใจยัง เข้าใจตัวด้วยตัวยังยังไม่สมัครหมายเลข
ยอดเลยนะแอปที่ต้องขายน้ำมัน สวยนะ
สมัครหมายเลขเมื่อไหร่สามารถตามได้เองแล้วแหละ ไม่ต้องมาเสียเวลาทำแบบนี้หรอกเข้าใจเปล่า เออให้รับของก่อนตอนนี้ไม่ว่างต้องกดล็อกให้ได้ ล็อกให้ได้ทุกคนฮาโลวีนมา ไปฮาโลวีน day ฮาโลวีน เมนูหลักเมนูหลักไปเมนูหลักกันเลย อ่าจบคลิป จบอ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนอย่าเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปคลิปต่อต่อไปกันด้วยนะครับ กราบสวัสดีทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันนะผมเจอ อี พี หน้าครับผม
บ๊ายบาย